สวัสดีครับอ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้านกาแฟนะครับอ่าทับช้างนะครับ อาของ อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง ร้านกาแฟจะอยู่ในปั๊มนะครับ อยู่ในปั๊มนะครับ ซึ่งจะมีร้านกาแฟที่น่านั่งมากนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีที่นั่งนะครับ อ่าให้นะครับ ก็มีบรรยากาศของ น้ำพุเล็กน้อยนะครับ ด้านข้างครับ ซึ่ง ดูแล้วนะครับก็ ทำให้ชุ่มชื่นนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ตรงด้านในก็จะมีเป็นชั้นสองนะครับ ซึ่งจะมีบันไดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เราจะมีชั้นสองนะครับ ซึ่งข้างบนก็จะมีนะครับ เป็นลานโล่งๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะสามารถ ขึ้นมายืน ตากลมได้นะครับ นี่เป็นโซนของชั้นสองนะครับ ทำสวยมากนะครับ เป็นไม้ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านหลังที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็น ส่วนของร้านอาหารนะครับ ซึ่งจะมีร้านอาหารอยู่นะครับ อยู่หลังร้านกาแฟนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านในนะครับ ภายในร้านนะครับ ก็ในส่วนที่เป็นติดแอร์ด้านในนะครับ ด้านนอกนี่ก็จะ เป็นแบบโล่งๆนะครับ แต่ด้านในก็จะติดแอร์นะครับ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะครับที่ สั่งกาแฟนะครับ แล้วก็จ่ายบิลจ่ายจ่ายตังค์นะครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านเลยนะครับ
ไปอะไร ไม่ช่วงนี้ก็อาจจะ
ซึ่งจะตกแต่งด้วย ไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ดูดูแล้ว ก็ร่มรื่นนะครับ แล้วก็สบายนะครับ